อ่ะพร้อมหรือยัง อ่ะเดี๋ยว
เอากูว่า
เริ่มเริ่มเริ่มเรียนเลยนะครับเดี๋ยวจะได้ ให้เพื่อนเข้ามา
ไม่พอ
หืม
แต่ได้ของกูที่แล้ว อืม อาจจะทำเยี่ยม เป็นโลละห้าสิบบาทนะครับ มีใครเห็นมาจากกูไหมเนี่ยอืมมันมี โลละหกสิบบาทนะครับ
อะไรโลละหกสิบบาท เอาเห็นหรือยังมา
ร้อนยัง
มาดูเรื่องตัวประกอบนะครับอย่างเช่นห้าสิบเห็นไหม
เห็นแล้ว
ห้าสิบแยกตัวประกอบตัวประกอบของห้าสิบก็จะมี อ่ามีเลขดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าถ้านักเรียนลองแยกตัวประกอบของห้าสิบแยกได้ไหม
ขึ้นกับ เรียกได้แป๊บนึงนะ
เอาลอง ลองแยกดูครับ หลักการง่ายๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือ ทำไมนะครู ไม่มีที่วาดรูปแล้วแป๊บนึง
แยกตัวประกอบของห้าสิบ
วาดรูปก่อน สวัสดีฉันหนอ
อ่าเดี๋ยวดู ครูจะทำให้ดูตัวประกอบของห้าสิบนะ ทบทวนนะครับ อ่าห้าสิบ อะไรอะไร อะไรคูณกันได้ห้าสิบ แยกตัวประกอบแบบแบบก้างปลาก่อน
ห้าคูณสิบไงครู
เออห้าคูณสิบ
ห้าคูณสิบ
อ่าเขียนห้ากับสิบสิ ห้าคูณ สิบใช่ไหม แล้วสิบสิบมันแยกอีกได้ไหม
ได้อยู่
สิบแยกอีกได้ไหมอะไรคูณกันได้สิบ
ได้
หืม
ห้าคูณสอง
เออสองคูณห้า
ห้าสองครู
ใช่ไหม
ห้า
ทีนี้เพราะฉะนั้นแยกตัวประกอบของห้าสิบก็คือจะได้อะไรคูณอะไร เท่ากับ สองคูณอะไรอ่ะดู
ไม่อยาก ตรงเรือ
สองคูณอะไร
กดเล่นอะไร
ต้า
มานะครู
เอาช่วยกันตอบสองคูณอะไร นั่นเนี่ยเธอแยกออกมาดูบนกระดานสิดูบนจอเนี่ย
สองคูณห้า
สองคูณอะไร
ห้าคูณ
มันมีตัวอะไรเนี่ยอ่ะ
ห้า
นี่มันมีตัวอะไรเนี่ยอ่ะ
ไม่เห็นบททบทวน ก็ดูบททบทวนที่สามแล้ว
อ่ะอิม
สองคูณห้าคูณห้า
สองคูณห้าคูณห้า
ครูก็เห็นเป็นแบบจบการทบทวนบทที่สามได้
อ่ะ เธอดูบนหน้าจอเนี่ยเห็นไหม
จบก็มันเป็นมันอันเนี้ย ที่สามเด็ก
สองคูณห้าเป็นสิบใช่ไหม เออสองคูณห้าเป็นสิบสิบคูณห้าก็ได้ห้าสิบเพราะฉะนั้นการแยกตัวประกอบของห้าสิบก็จะได้ตัวนี้แหละนะครับสองคูณห้า คูณห้า
ก็
เข้าใจหรือยัง เข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วจ้า
เออเข้าใจแล้ว
อะไร กูเข้าใจอะไรกันกูหมดทุกจบทุกจบทุกทวงที่สาม
ครูครูบอก
มันทำไปกันแล้ว
ครูบอกให้ดูหน้าจอ
นั่นแหละดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแล้วไปดูกูดูนะหนูจะให้กูดู อ้าว
เห็นเห็นหรือยัง
เรียนออนแฮงมาง่ายกว่าเยอะว่าซ่าน
ง่ายมากเลย
จริงก็มึงคือแบบ มันผ่านได้ตัด ไอ้ปอยหายอ่ะ
เขาเข้าหลุดๆนั่นแหละ
ไม่ใช่
เข้ากลุ่มหรือยัง
ไอ้ ภาษาจีบไอ้
เออเอา
แล้ว กูพร้อมตั้งแต่ตีห้าแล้วกู
ไอ้ปักกิ่งก็อยู่แต่ปักกิ่งไม่เปิดไมค์
อ่า
ไม่มีใครเปิดไมค์
ห้อยสิบเปิด
แต่บอกไม่ก็เปิดกันทั้งคณะเอ๊ะเขาเรียนอยู่
รออีกไม่อยู่นี่
ว่าปักกิ่งบอกว่าไม่สอนไม่ซื้อสมุดแล้วนะ
ถ่ายรูปด้วยอ่ะ
เห็นไหมเนี่ย
ยกมือสองนิ้ว
เห็นไหม
ยกมือสอง
ว่าเก้าหมื่นเก้าได้เท่าไหร่
เก้าหมื่นเก้าหมื่นแสน
ได้ได้หนึ่งแสนใช่ไหมเมย์
ได้
เออได้หมื่นแสนอ่า ทีนี้ ลองประมาณค่าห้าพันหกสิ ห้าพันหก
ห้าพันหก
ห้าพันหกร้อยประมาณค่าใกล้เคียงได้เท่าไหร่
หกพัน
เออได้หกพัน ง่ายไหม
เนี่ยมึงไม่ตอบเลย
ง่ายไหม
จะบอก
ง่ายเออแล้ว
ครูจะนู้นเรียนได้มันยากมากเรียนครูไม่เข้าใจหนูโง่มากเลย
ไม่
เออ
อ่ะดูข้อนี้ดูดูข้อนี้ต่อ ลองดู
ครูนี่คืออะไร
ประมาณค่าไง
กีนาวอนกีนาวอน
อ่ะ
ป้าโดนโยเบะป้าโดนโยเบะ
ครูครูถามว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบสามประมาณค่าค่าหลักร้อยเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
อะไรนะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบสามประมาณค่าหลักร้อย เจ็ดเก้าสาม
เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม
แปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อย
อ่าแปดร้อยแปดร้อยโอเคแปดร้อย
แปดร้อย
ต่อไป ต่อไป
เปิดเปิดก็มา
ห้า
เจ็ดเนาะ
ห้าแสนสี่ประมาณค่าหลักแสนห้าแสนสี่ตัวนี้ฮะ
แสน ห้าแสนครู
ห้าแสนโอเคถูกต้องครับเก่งมาก
เท่าเดิมเท่าเดิมเท่าเดิมทางเท่าเดิม
เยี่ยมเยี่ยม ต่อไปสองล้านห้าล่ะประมาณค่าหลักล้านสองล้านห้าเป็นเท่าไหร่
สามล้าน
เออสามล้านเห็นไหมง่ายไหม
โอ้ยเก่งอ่ะ โอ้
ง่ายไหม
เดีย
มี
ง่ายค่ะ
มีใครไม่เข้าใจบ้าง
ง่าย ได้ขอไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
อันนี้ครูทบทวนให้
หนูไม่เข้าใจทุกอันเลย เรื่องตัวประกอบคืออะไร
ไอแยกตัวประกอบ
ใช่ไหมวะ
อ่าเดี๋ยวจะไปดู การแยกตัวประกอบนะ
ปีนาวอนนะปี
ดู TikTok เลย
นี่นี่เมย์ดูตัวนี้
นาวอน
ตอบว่าอาจจะเรียกไม่รัก
นะ เห็นไหมตัวประกอบเมย์เห็นไหม ห้าสิบเมื่อกี้ครู
จบตามฟ้าพยาจบตาม
ครูให้ดูตัวประกอบห้าสิบนะ ยกตัวอย่างนะ เห็นไหม
อะไรครูไม่ใช่ตัวไอ้นี่
เอา
นี่ครู
คุณไปเลยแล้วจะดู TikTok เลย
ดู
กระจายแหม
โอ้โห ครูบ้าน
เห็นไหม
เอ็นค่ะ
เอ็นค่ะ เอา
อ่าห้าสิบดูการแยกตัวประกอบนะเมย์ ห้าสิบคืออะไรคุณอะไรนะ
ของเรามีแยกตัวประกอบด้วยเหรอ
ทีนี้
มี ห้าสิบคืออะไร
ห้าคูณสิบ
ฮะ
ไม่มี
ห้าสิบคูณ
มีแต่ลูกกระจาย
ห้าคูณสิบ
ฮะ
มันไม่มี มันมีแต่ลูกกระจาย
ฮัลโหล what do you mean
เห็นไหมนี่
ครูออกแล้ว
ไม่เห็นหายไปแล้ว
เอ้า ครูอ่านไปแล้ว
เห็นหรือยัง
ไม่เห็นมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว
เห็นแต่ไม่เห็นจอภาพ
นี่ ว่าเรารอรอบของคุณไม่จบเลย
เป็นอย่าง มันยากมากเลย
ฮะ
เยอะมาก หาความมีกับช่วยใคร
ไม่รู้ อีเออซ่า
เยอะมาก ครูหยุดแชร์หน้าจอแล้ว
โอ้ รู้ว่ากูกลับบ้านเราอยู่บ้าน
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
แล้วค่ะอย่าทำมาดิ
เห็นแล้วค่ะ
เออ
จะเอาข้าว พากันเลย เจอแล้ว
เยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะ อ้าวครูหยุดแชร์หน้าจอแล้วครูออกไปแล้ว
เห็นหรือยัง
แชร์หน้าจอเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
เอาเธอดูห้าสิบ
นี่เราก็นั่งนั่งเฉยๆอ่ะเอออยู่แล้ว
เห็นหรือยังห้าสิบ
เห็นแล้วค่ะ
ห้าสิบแยก
ค่ะ
เอาลองแยกห้าสิบห้าสิบแยกตัวประกอบได้อะไรคูณกันได้ห้าสิบ ได้สิบคูณห้าใช่ไหม เออได้สิบคูณห้าใช่ไหม เห็นไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เออสิบคูณห้าแล้วแล้วสิบแยกตัวประกอบได้เท่าไหร่แยกแยกตัวประกอบของสิบอีก
ไม่หรอก ห้าสองสิบ
ห้าคูณสอง
เออได้สองคูณห้าเป็นสิบใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ห้าสอง
ตัวประกอบของห้าสิบก็จะมีสองคูณห้าคูณห้า นึกออกไหม อ่าลองเขียนสองคูณห้าคูณห้าดูสิ เออสองสองห้าเป็นสิบสิบห้าได้เท่าไหร่
เออไม่
สิบห้าก็ได้ห้าสิบ เห็นไหมถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นตัวประกอบของห้าสิบก็คือสองคูณห้าคูณห้า นั่นแหละคือการแยกตัวประกอบ
คูณห้า